สวัสดีครับ ผมแก๊ป TPM ครับ รถยนต์ที่ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดในโลกสำหรับคุณแล้วมียี่ห้ออะไรบ้าง ผมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมี Volvo วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับกับ Volvo V90 Inscription เจ้า Volvo ตัวนี้มีดีอะไร Volvo V90 Inscription มาในรูปแบบของ Station Wagon ซึ่งตัว Volvo หวังว่าตัว Wagon ตัวนี้จะสามารถเข้ามาชนะตลาด Wagon โดยมีเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซล Twin Turbo ขนาด 190 แรงม้า มากับเกียร์ automatic 8 speed ให้ความเร็ว 0 ถึง 100 แค่ 8.3 วินาทีเท่านั้นเอง Volvo เอาใจใส่เรื่องของเครื่องยนต์ขนาดไหน มาดูกันส่วนของไฟหน้าครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าออกแบบแบบ Hammer Thor Headlight ซึ่งออกแบบ ให้มีความโดดเด่นเหมือนกับค้อนของเทพเจ้าธอร์และตัวไฟหน้านี้จะเป็นแบบ Full LED มีกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ทำงานได้ดีควบคู่ไปกับระบบ City Safety ของ Volvo ซึ่งสามารถตรวจจับแม้กระทั่งสัตว์ใหญ่คนข้ามถนน และเบรกให้อัตโนมัติด้วยความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าความเร็วมากกว่านั้น ระบบรถก็จะสามารถเตือนในขณะขับขี่ได้อย่างปลอดภัย V90 ตัวนี้มาพร้อมกับล้อขนาด 19 นิ้ว และช่วงล่างระดับเทพอย่างปีกนก 2 ชั้น ซึ่งไม่ใช่เหมือนกับ Volvo เดิมๆ ที่มาด้วยช่วงล่างของ MacPherson Strut มาในส่วนท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED และฝาท้ายไฟฟ้า สบายเหมือนอยู่บ้านไม่เหมือนอยู่บนรถ เพราะการออกแบบนี้เป็นการออกแบบให้เรานึกถึงเรานั่งอยู่ในบ้านที่มีการตกแต่งแบบสแกนดิเนเวียน คันนี้มาพร้อมกับลำโพง 19 ตัวของ Bowers and Wilkins ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าการพักผ่อนแม้กระทั่งในการขับรถยังรู้สึกสะดวกสบายเหมือนอยู่ที่บ้าน รถคันนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 2 หน้าจอขนาดใหญ่ โดยที่หน้าจอกลางจะอยู่ที่ 9 นิ้ว และหน้าจอหน้าอยู่ที่ 12.3 นิ้ว ระบบคันนี้เป็นนวัตกรรมที่มาครบทุกอย่างแล้ว จากส่วนแรกเลยเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold หรือไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบออโต้หรือเป็น auto high beam ทุกอย่างมีครบครันหมดแล้ว เมื่อไหร่ที่เราอยู่หลังพวงมาลัยแล้ว นอกจากความสะดวกสบายของเบาะตำแหน่งของเบาะตำแหน่งของพวงมาลัย เครื่องเสียง Bowers and Wilkins ที่ไพเราะแล้ว และต้องมีความปลอดภัยในระดับของ Volvo ที่มี โดยเป็นเจ้าตลาดในเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้ว มาดูความปลอดภัยแรกกันเลยครับ ระบบ Full Frontal Collision Mitigation เป็นระบบที่ช่วยเตือน ถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเราไม่ทันได้เบรก รถก็จะช่วยเบรกให้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริง จะทำให้อุบัติเหตุนั้นเบาลงได้ครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีระบบ Blind Spot Information System เป็นระบบที่เตือนรถที่อยู่ด้านข้าง แม้จะอยู่ในมุมอับก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็มีระบบ Adaptive Cruise Control ที่เป็นระบบ รักษาความเร็ว และรักษาระยะห่างกับรถคันข้างหน้า จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้รถคอยเร่งและเบรกตามรถคันข้างหน้า แล้วก็ Lane Keeping Edge เป็นระบบที่รักษาให้รถอยู่กึ่งกลางเลน เมื่อไหร่ที่รถเราจะออกนอกเลน พวงมาลัยจะดึงกลับเข้ามาในอยู่กลางกึ่งกลางเลนเสมอครับ Auto LED Adaptive เป็นระบบที่ช่วยในการชดเชยแสงทำให้แสงสว่างในเวลากลางคืน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆ มากมายนะครับ ที่จะทำให้ ไฟสูงไฟต่ำในจังหวะที่เหมาะสมในสภาพถนนในแต่ละพื้นที่ ต่อไปเป็นระบบ Pilot Assist เป็นระบบที่ควบรวมเอาเซ็นเซอร์ทั้งหลายที่อยู่รอบรถของ Volvo คันนี้เอามารวมกันเพื่อที่ทำให้เราขับขี่ ง่ายที่สุด สะดวกสบายที่สุดและปลอดภัยที่สุด คือการที่เราสามารถล็อกความเร็ว และทำให้รถอยู่ในกึ่งกลางเลน โดยที่แม้กระทั่งเราเข้าโค้งรถก็เข้าโค้งให้ด้วย ระบบนี้จะทำให้เราไม่เมื่อยล้า ไม่เมื่อยแขน ไม่เมื่อยขาอีกต่อไปในการขับขี่ระยะทางไกล แล้วนี่ก็เป็นอีก ฟีเจอร์เด็ดของ Volvo คันนี้นะครับ ก็คือ Parking Assistant นะครับ ในโหมดของเมนูนะครับ แล้วก็สไลด์มาด้านนี้จะเขียนว่า Park in เมื่อเราแตะเสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่าให้ scanning left keep close to the spot ก็คือเราหาที่จอดรถด้านซ้ายมือ ไปอยู่ให้ใกล้ที่สุดนะครับ เราก็ continue forward and follow the instruction ก็ ขับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอที่จอดแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกเราเอง หลังจากที่เจอตรงนี้แล้วเขาบอกให้ เดินหน้าไปนิดนึง เราก็เดินไปนิดนึง หลังจากที่ รถเรา รู้แล้วว่ามีที่จอด เราก็ทำการ เปลี่ยนเกียร์ แล้วก็ เข้าเกียร์เดินหน้าอีกรอบหนึ่ง สำหรับการใช้ Parking Assist นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาที่เมนูแล้วก็สไลด์มาที่ Park In หลังจากนั้นก็ขับ หาที่จอดรถด้านซ้ายมือครับ เมื่อเราเจอที่จอดรถซ้ายมือแล้ว หน้าจอจะขึ้น slot found แล้วเราก็เดินหน้าอีกเล็กน้อยครับ เพื่อทำขั้นตอนถัดไป หลังจากที่เจอที่จอดแล้วเราก็จะเลือกว่าเป็นการจอดเข้าซอง หรือเป็นจอดแบบเทียบข้างนะครับ เราเลือกเป็นแบบเข้าซองในครั้งนี้ หลังจากนั้นเข้าเกียร์ถอยหลังปล่อยมือโลด เปลี่ยนเป็นเกียร์เดินหน้าครับ เกียร์ถอยหลังครับ ระหว่างการจอดเราต้อง ระวังรอบข้างเราด้วยนะครับ เรียบร้อย Volvo V90 Inscription ปี 2017 จด 2019 เลขไมล์ไม่ถึง 70,000 โล และมีเพียงไม่กี่คันในประเทศเท่านั้น มันยังเป็นตัวดีเซลที่มีความอึดถึกทนในแบบฉบับของ Volvo ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,290,000 บาท แต่ที่เราขายเพียงแค่ 1,939,000 บาท สนใจติดต่อ ข้างล่างนี้ได้เลยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ